สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ Toyota Colona นะคะ รุ่นนี้นะคะก็โอเคอยู่นะคะทุกท่านเป็นที่นิยมอยู่นะคะ แอร์เย็นค่ะ เครื่องดียิ่งกิฟเลยนะคะ แต่งมาทั้งคันเลยนะคะ แต่งซิ่งหล่อๆกันเลยทีเดียวนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ เจ้าของลงไว้เพียง สามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ช่วงล่างพอได้ค่ะ ภาษีพรบขาดนะคะ เพิ่งขาดนะคะ ทุกท่าน เพิ่งขาดเดือนที่แล้วเนาะ เดือนกันยายน สีสันรอบคันนะคะ สวยๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ภายในก็สภาพตามรูปเลยนะคะ ทุกท่าน ขับทางไกลได้สบายนะคะ หล่อๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีสเกิร์ต มีชุดแต่งแต่งมาแล้วเต็มที่รอบคันเลยนะคะ ทุกท่าน ราคานี้ต่อรองกันได้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อทักไปนะคะ เพื่อขอดูรถยนต์นะคะ หรือว่า ต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน เครื่องยนต์ ห้า เอ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ